ทุกคนคือเราอยู่ตรงนี้วิวดีมากสามร้อยแปด วิวห้าร้อยหกสิบองศา <laughs> คือวิวดีมาก ดูสิ แบบมันสวยมาก ด้านหลังคือเป็นโรงแรมที่พักนะคะ คือกว้างมาก กว้างใหญ่ไพศาล แล้วตอนนี้เราก็เดินลงมาชมวิวนะคะ อันนี้เป็นหาดทรายรับลมนะคะ ลมแบบโกรกมาก นะคะ ส่วนฝั่งนี้ฝั่งนี้พี่น้องขอเทเพิ่งฟังพี่ ฟังพี่เป็นทะเลจ้า ติดทะเล ลมดีมาก ลมดีมาก โอ้ตาย แต่มันเล่นบ่ได้ โอเค แต่มันเล่นบ่ได้เด้ทุกคนมันเป็นขี้หิน <laughs> มันเป็นก้อนหินมันจะเล่นบ่ได้นะคะแล้วก็สิอยู่ในนี่ มันคือแบบมันเลิศมากนะคะ นี่บรรยากาศดีแฮงบอกเลยว่าบรรยากาศดี พักคืนหลักพันพี่น้อง โรงแรมคืนหลักพัน แต่ว่าวิวหลักล้าน วิวดีมาก อันนี้คือเกาะล้านเด้อทุกคนข่อยอยู่กลางเกาะล้าน ทุกคนอาจสิงงว่าข่อยอยู่ไสว่าติข่อยอยู่กลางเกาะล้านพี่น้องนะ ข่อยลงทุนไปซื้อชุดว่ายน้ำใหม่ด้วยความที่ข่อยเห็นทะเลสวย ทะเลมันงามหั่นนะข่อยก็เลยลงไปซื้อชุดว่ายน้ำใหม่มึงเด้อพี่น้องมันงามแฮแต่ข่อยก็ไม่ได้หวั่นนะเรื่องดำเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ปณิหัน เออ อันนี้เขายังไม่ให้ลงน่ะ อ๋อเขาให้ลงอยู่พี่น้อง ไปอยู่แต่ว่าเขาให้จับราวอันนี้ เพราะว่าข้างข้างล่างมันเป็น มันเป็นทะเลหั่นนะมันเป็นทะเล เออ มันเป็นทะเลหั่นล่ะ แต่ว่าส่วนมากหมองนี้มันสิเป็นโขดหิน มันเล่นบ่ได้พี่น้องค่ะ ข่อยกะ เออกับบ่เล่นบ่เล่นน้ำทะเลนะคะ จะขึ้นไปว่ายน้ำข้างบน ซึ่งสระว่ายน้ำจะอยู่ข้างบนนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไปว่ายน้ำแล้วก็จะนั่งชิลๆ มุมนี้ก็พอได้อยู่ เอ๊ะ มันเปิดขึ้นฟ้า มันเปิดขึ้นฟ้ากล้องมันเปิดขึ้นฟ้า เพราะว่ามัน อันนั้นบ่มีค่ะ เออ นี่ไงได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าได้ ได้หรือเปล่า ได้อยู่นะ นี่ เห็นไหมชุดว่ายน้ำนี่ข่อยไปซื้อมาใหม่ได้นี่ ข่อยไปซื้อชุดว่ายน้ำมาใหม่ ก็สิเป็นประมาณนี้พี่น้อง เออ หลังจากที่โอ้ยขี้โผก็ออกกระซ้ำมันเถาะ เออนะคะ เหมือนอยู่ ก็ยังอยู่หาดส่วนโตเลยพี่น้อง เหมือน คือจั่งคือจังข่อยอยู่หาดส่วนโตนี่ล่ะบ่มีคนเลยมึงนะ เงียบ เงียบสงบมีแต่คลื่นลมทะเล อืม ความสุขของฉันคือฉันได้มา อาบแดดนะคะ ฉันบ่หวั่นนะคะ เออเบิ่งสิพาพี่น้องขึ้นไปว่ายน้ำได้บาดนี่ แล้วเราก็จะไปว่ายน้ำ เสียงเสียงลมแบบ มันเลิศมากอ่ะ โอ้ยมันเกี่ยวเหรอ กอไม้ปุ้ยก็มันเป็นผาอันนั้นนะ มันก็สิกอไม้ปุ้ยแหละพี่น้องก็สร้างหัวมัน นะคะ นี่มันก็จะเดินพัดเป่งแหวงเป่งแหวง ขี้โพก็จะออกแต่ค่อยก็ไม่ได้หวั่นเรื่องขี้โพนะคะ โรงแรมสวยทุกคน ปักโรงแรมนี่อยู่หลักอยู่เกาะละเกาะช้างบ่แม่นอยู่เกาะอยู่หลักลาด อยู่เกาะช้าง ทุกที่คือรันเวย์เพราะฉะนั้นเราต้องเดินบรรยากาศดีบ่ล่ะพี่น้องอีสาข่อยบ่ เออบ่ต้องอีสาข่อยดอกซุมเจ้าอยู่ไทยอยู่แล้วซุมเจ้ามันเลยบ่ต้องอีสาข่อยดอกค่ะผู้ใดอยากมาก็ตามมานะคะ มันเลิศมากขึ้นบันไดแบบ แบบแกรน ขึ้นบันไดแบบไม่แบบแกรน นะคะ โอ้ยหอบ ใส่ชุดว่ายน้ำแต่ว่าว่ายน้ำบ่เป็น กล้ามก็ขืนได้แต่ว่าข่อยก็บ่หวั่นกับกล้าม กล้ามก็หวั่น แล้วมันมีสั่งอะไรกินได้ด้วยหรอ เหมือน มีของกินได้ด้วยหรอ ตรงนี้คือสระว่ายน้ำทุกคนตรงนี้เป็นจะเป็นวิวสระว่ายน้ำ เหรอหา เอามีแนวกินน้ำบ่อ๋อเดี๋ยวไปดู สิไปเบิ่งแนวกินพี่น้อง ก็จะไปดูอาหารตอนนี้เรากำลังจะข้ามไปฝั่งโน้นนะคะนี่อันก็จะเป็นขัว หรือเปล่าขัวซ้ายขวานะขัวซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายขวา คือมันเลิศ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  ตอนนี้เขาจะไปสั่งน้ำ ตอนนี้เขาจะไปสั่งน้ำนะคะ เป็นเมนูแบบ ช่ำๆ โอ้ยมีน้ำอะไรปั่นบ้าง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ถ่ายได้ไหมเนี่ยตอนพูดเนี่ย น้ำอะไรดี mango shake watermelon แล้วนะ
นี่อะไร
อ๋อ มะม่วงเหรอเอารวมผลไม้รวมกันได้ไหมคะ
ผลไม้เลยครับ
ถ้าถ้าสั่งแบบมะม่วงปั่นรวมกับแตงโมเนี้ยได้ไหมหรือว่าสั่งเฉพาะแตงโม
ได้ได้ ได้ครับ
ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวทำให้เป็นพิเศษ
แต่ว่าพี่อาจจะไม่ได้ปั่นแบบนั้นหรอก
ได้ครับได้
สับปะรด
ได้ครับ
ปั่นรวมกับมะม่วง
ได้
ค่ะ กินน้ำปั่นชิวๆ
ครับนั่งไหนครับเดี๋ยวไปเสิร์ฟให้ครับ
อ๋อพี่นั่งตรงใส่วะ พี่นั่งตรงนั้นน่ะ
ครับผมได้ครับเดี๋ยวไปเสิร์ฟให้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
อันนี้พี่ต้องจ่ายเงินสดหรือว่า
อ่าลงบิลแล้วจ่ายตอนเช็คเอาท์ก็ได้ครับ
อ่าลงบินไปก่อนเพราะพี่ไม่ได้เอาเงินสดลงมาขอบคุณค่ะ
ได้ครับ ได้ครับ ครับผม
นั่งตรงนั้นอ่ะไม่รู้เขาเรียกอะไรขอบคุณค่ะ เสร็จสับทุกคนก็สั่งเสร็จแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะ ว่ายเป็นไหมสรุป <laughs> คือว่าย อ๋อ ฟัดก็ห่อนแท้ มันร้อนมากทุกคน หัวข่อยแบบ เหนื่อยมาก นี่คือเราก็เดินไปเลยแบบเชิดๆไม่ต้องแคร์ใครนะคะ ถ้าเราโอ้ยเสียงมันดังพี่น้องเขาจะเอาอัน renovate ข้างๆเพราะว่าข่อยกับบวัน นะคะ ใช่ก็ไม่ไหว แต่เราก็จะมาตรงนี้ เสร็จแล้ว อุ้ยไม่ได้เอายางมัดผมมา นี่ก็จะเป็นที่นั่งของเรานะคะเขาก็จะมานั่งอยู่ในโฮม เออ